สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหมูป่าผัดหน่อกระวานกันค่ะพริกแกงที่เราตำนะคะ จะมีเม็ดพริกไทยดำดีปี ขมิ้นเหลือง หอมแดง กระเทียม พริกสดนะคะ จะเป็นพริกเขียวและพริกแดงผสมกันค่ะ โขลกให้เข้ากันเลยนะคะ ความเผ็ดร้อนจะอยู่ที่พริกไทยแล้วก็ดีปีนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ มาผัดให้หอมค่ะ เมนูนี้นะคะพ่อบ้านเป็นคนทำนะคะ ก็จะแบบงงๆหน่อยนะ พอเสร็จแล้วนะคะพริกแกงเราเริ่มหอมเราก็จะใส่เนื้อหมูป่าลงไปค่ะ ผัดเนื้อหมูป่านะคะ ให้สุกสักพักหนึ่งนะคะพ่อบ้านอารมณ์เขาอยากจะใส่อะไรเขาก็จะใส่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงป่าตัดทางจันทร์นะคะ พอผัดหมูป่าสุกได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะใส่หน่อกระวานลงไปค่ะ หน่อกระวานนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ จะเหมือนหน่อไผ่อะค่ะ หน่อข่า หน่อขิง แต่กลิ่นของเขาจะกลิ่นหอมเย็นนะคะ จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ เป็นพืชทางจันทบุรีนะคะ อันนี้เราก็ไปเที่ยวจันทร์มาก็เลยซื้อกลับมานะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ รสชาติกลิ่นของกระวานนะคะ เขาจะมีรสเย็นนะคะ หอมเย็น จะขึ้นจมูกเลยอะค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันต่อนะคะ พ่อบ้านเขาก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็มีผงชูรสค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันต่อนะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปอีกค่ะ เพราะว่าหมูป่าของเรานะคะ ต้องเคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ จะได้ไม่เหนียวนะคะ ปรุงรสตามต่อด้วยซอสปรุงรสค่ะตอนนี้ก็ชิมรสได้นะคะ ขาดเหลืออะไรตรงไหนก็เติมได้นะคะ พอเสร็จแล้วทีนี้นะคะ พ่อบ้านเขาก็ใส่เกลือเพิ่มไปอีกหน่อยนึงนะคะ ให้มีรสเค็มขึ้นมาหน่อยค่ะ สงสัยจะอ่อนเค็มอันนี้เป็นสูตรของพ่อบ้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ พ่อบ้านบอกแอบใส่กระชายไปหน่อยนึงนะคะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวกลิ่นจะกลบกระวานค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะผัดผัดเคี่ยวๆอย่างเงี้ยไปสักพักนึงค่ะ พอได้ที่นะคะ ก็จะใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ ตามตอบด้วยใบมะกรูดนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ลองชิมหมูก่อนนะ ถ้าเกิดว่าหมูของใครเหนียวนะคะ หมูป่าเหนียว ก็ใส่น้ำเคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งเพื่อให้หมูนุ่มนะคะ แต่หมูที่เราทำในวันนี้นะคะ เป็นสงสัยจะเป็นหมูหนุ่มหมูสาวค่ะ เนื้อดีค่ะ ไม่เหนียวมากนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กด้วยนะคะ